สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มยับเยินกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีมัสยิดฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินเป็นผุยผง และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีศูนย์ฝึกสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และฐานที่มั่นเสียหายยับเยินราบเป็นหน้ากลอง และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลร่วมมือกับกองทัพอากาศอิสราเอลบุกถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสังหารมือปืนฮามาสได้จำนวนมาก และ RIP คนไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียชีวิตเพิ่มอีก2คน ชาวโลกและชาวไทยร่วมไว้อาลัยกันสุดซึ้งและตั้งคำถามว่าฮามาสจับกุมและสังหารเขาทำไมทั้งที่พวกเขาไปทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้เป็นศัตรูกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเลย เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซานะครับ โดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลบังคับโดรนสอดแนมนะครับตัวจิ๋วบินมาสำรวจมัสยิดแห่งหนึ่งพบว่าเป็นฐานก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับจึงได้ทำการส่งพิกัดไปให้หน่วยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำนะครับระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นมัสยิดแห่งนี้ในเมืองคานยูนิสแห่งนี้จนทำให้เสียหายยับเยินราบพนาศูนย์ไปในที่สุดนะครับพี่น้อง ซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ใช้สถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นฐานก่อการร้ายใช้เป็นฐานก่อการร้ายในการซ่องสุมยุทโธปกรณ์หรือเล่นงานประเทศอิสราเอลอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยมาที่มีให้เห็นตลอดมานะครับพี่น้องที่มัสยิดเหล่านี้ควรจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายกลับเอามัสยิดมาเป็นฐานก่อการร้ายก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่ๆนะครับพี่น้องเพราะว่ามัสยิดควรจะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวมุสลิมนะครับในการบำเพ็ญทางพิธีทางศาสนานะครับพี่น้องเพื่อให้บรรลุธรรมะของศาสนาอิสลามว่าไปนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับเอามาซ่องสุมในการรวบรวมกำลังพลและยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆนะครับเล่นงานประเทศอิสราเอลสุดท้ายมัสยิดเหล่านี้ก็กลายเป็นฐานก่อการร้ายฮามาสและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องสตึมสตึมแบบนี้ในที่สุดนะครับเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไม่สามารถให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายได้อีกต่อไปนะครับสำหรับมัสยิดดังกล่าวและตราบใดที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สถานที่มัสยิดโรงเรียนมหาลัยหรือโรงพยาบาลเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้กองทัพอิสราเอลก็จะตามกวาดล้างด้วยอาวุธหนักแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สถานที่เหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายเพื่อทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ในอนาคตต่อไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงมากๆเลยทีเดียว จากการโจมตีด้วยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีด้วยการยิงระเบิดเจแดมถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งดังกล่าวนะครับที่ระบุว่าเป็นฐานฝึกของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah รวมถึงคลังแสงและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ด้วยนะครับงานนี้สื่อของเลบานอนนะครับได้ออกมารายงานเช่นกันนะครับว่ามีการโจมตีอย่างรุนแรงนะครับจนทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่โดยมีการโจมตีจากกองทัพอิสราเอลนะครับโดยกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีใส่พื้นที่เมืองในชายฝั่งที่เรียกว่านาจาเรตนะครับของเลบานอนซึ่งตรงจุดที่มีการโจมตีนั้นก่อนหน้านี้มีรายงานว่า Hezballah ได้ใช้บริเวณนี้ในการฝึกนักรบจีฮัดนะครับชุดใหม่ที่จะมาแทนที่ชุดที่ถูกกองทัพอิสราเอลสังหารไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานที่แน่นอนว่าเหล่านักรบชุดใหม่นั้นยังคงอยู่ที่นั่นหรือไม่หรือย้ายตำแหน่งออกไปแล้วนะครับแต่ว่ากองทัพอิสราเอลก็ได้จัดการถล่มเรียบร้อยแล้วนะครับที่มีฐานที่มั่นรวมถึงตึกที่ใช้ในการฝึกกลุ่มนักรบจีฮัดที่เป็นนักรบของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่ชอบโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลดีนะงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่ฝึกของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเลยทีเดียวนะครับไม่สามารถใช้สถานที่เหล่านี้ฝึกได้ต่อไปนะครับและคาดว่าถ้ามีนักรบจีฮัดที่เป็นนักรบของ Hezballah เหล่านี้ประจำการอยู่คาดว่างานนี้ดับสยองคาฐานแน่นอนนะครับโดนไปเต็มสักขนาดนั้นควันฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอและภาพนิ่งของกองทัพอิสราเอลที่รายงานไว้และสื่อของเลบานอนที่รายงานไว้เช่นกันนะครับว่ามีการโจมตีที่รุนแรงของกองทัพอากาศอิสราเอลใส่ฐานที่มั่นเหล่านั้นนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าอย่างน้อยน่าจะมีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคาพื้นที่ถูกโจมตีของกองทัพอิสราเอลแน่นอนนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือเยโฮวาห์ต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโดยกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลและกองทัพอากาศอิสราเอลประสานงานร่วมมือกันนะครับกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เขตเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซานะครับที่ได้มีฉากการสู้รบที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลถล่มโจมตีด้วยอาวุธประจำกายนะครับยิงทหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับซึ่งคาดว่าวิดีโอเหล่านี้คงจะถ่ายไม่หมดนะครับปฏิบัติการจริงคงจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้เยอะน่าดูนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามีการฝึกที่ดีกว่าฮามาสบ้างนะครับงานนี้คาดว่าทำให้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมดับสยองเป็นปุ๋ยในพื้นที่ฉนวนกาซาต่อไปแน่นอนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองพลที่ 98 ของกองทัพอิสราเอลได้รุกเข้าไปมากขึ้นในเมืองจาบาเลียนะครับและได้ขยายปฏิบัติการควบคุมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยมีเครื่องบินรบและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลได้ทำลายคลังอาวุธและสังหารมือปืนฮามาสที่ยิงปืนครกเข้าใส่ทหารอิสราเอลในพื้นที่และในขณะเดียวกันนะครับที่เมืองราฟากองพลน้อยยานเกราะที่ 401 สังกัดกองพลที่ 162 ได้ตรวจพบและทำลายตำแหน่งที่ตั้งของเครื่องยิงจรวดของฮามาสที่ถูกใช้ในการโจมตีอิสราเอล และตลอด1วันที่ผ่านมากองทัพอากาศอิสราเอลได้โจมตีเข้าใส่เป้าหมายถึง 60 แห่งนะครับทั่วฉนวนกาซารวมถึงสิ่งก่อสร้างที่ถูกใช้งานโดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นทั้งคลังอาวุธฐานที่มั่นและฐานที่ตั้งเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับถูกกองทัพอิสราเอลยิงระเบิดทำลายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าของชาวไทยนะครับพี่น้องที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลแต่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับไปเป็นตัวประกันนะครับพี่น้องและตัวประกันที่ถูกจับตัวไปนั้นตอนนี้มีรายงานว่ามี8นายนะครับแต่แล้วมาวันนี้ก็เป็นข่าวเศร้านะครับที่พบว่ากระทรวงการต่างประเทศนั้นได้รายงานไปว่า ชาวไทยนะครับจำนวน2คนนะครับถูกสังหารด้วยน้ำมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนะครับพี่น้องที่เป็นการตรวจ DNA ได้รายงานผลเรียบร้อยและปรากฏชื่อของชาวไทยที่ถูกสังหารในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยได้ออกแถลงการณ์นะครับยืนยันว่ามีคนไทยที่อยู่ในการควบคุมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเสียชีวิตเพิ่มอีก2รายนะครับโดยระบุรัฐบาลไทยเสียใจสุดซึ้งมากๆเรียกร้องให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดรวมทั้งตัวประกันไทยอีก6คนที่ถูกจับกุมจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการณ์ที่ระบุว่าได้รับแจ้งจากสถานทูตณกรุงเทลอาวีฟนะครับของอิสราเอลว่าคณะกรรมการด้านการประเมินสถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอลได้พิจารณาหลักฐานแวดล้อมที่เชื่อถือได้และแจ้งมาว่าตัวประกันคนไทย2คนจากจำนวนที่ยังไม่รับการปล่อยตัว8คนได้เสียชีวิตประกอบด้วยนายสนธยาอัครศรีและนายสุทธิศักดิ์ลินทลักษณ์นะครับโดยคาดว่าเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับพี่น้องซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะสังหารพวกเขาไปทำไมนะครับพี่น้องสงสารพวกเขาจริงๆเลยนะครับที่พวกเขาไปทำงานหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัวนะครับพี่น้องที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลไม่ได้สบายนะครับเพราะว่าไปทำงานก็มีการเหน็ดเหนื่อยมากๆนะครับทำไร่ทำสวนที่ประเทศอิสราเอลแต่กลับมาถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายจับพวกเขาไปเป็นตัวประกันและสังหารเขาแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆนะครับชาวโลกไม่สมควรให้อภัยฮามาสต่อไปนะครับเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากระทำการชั่วร้ายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์หากินทำมาหากินไปแบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆนะครับพี่น้องก็ขอให้กรรมตามสนองคนที่คิดไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและทำไม่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อชาวไทย2คนที่ถูกสังหารในครั้งนี้และขอให้ตัวประกันทั้งหมดอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนและถูกปล่อยตัวออกมาจากเงื้อมือของฮามาสกันทุกคนด้วยนะครับพี่น้องเอาใจช่วยให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนด้วยนะครับและต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไป